สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกันกับแม่กวางพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะแม่กวางนะคะพาทุกคนมาเที่ยวอยู่ที่พัทยานะคะโรงแรมแอตแลนติกพัทยานะคะทุกคนจอมเทียนนะนี่นะคะโรงแรมของเขานะคะจุดเด่นเลยนะคะทุกคนเห็นไหมเรือนะเห็นไหมคะเห็นเรือไหมข้างล่างนะคะจะเป็นตู้ปลานะคะแล้วก็จะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆนะคะที่นี่จะมีสวนน้ำสไลเดอร์ด้วยนะคะนี่นะตอนนี้นะคะเป็นตอนเช้านะแม่กวางมาพักตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเนาะก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเขาจะเปิดเป็นน้ำพุนะคะด้านหลังเนี้ยเขาจะเปิดเป็นน้ำตกน้ำพุนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะทางฝั่งนู้นนะเขาจะมีน้ำตกอ่าแล้วก็จะมีสไลเดอร์ให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะจะมีสไลเดอร์ทั้งหมดสองจุดนะคะมีเครื่องเล่นให้เด็กๆนะคะเดี๋ยวแม่กวางนะจะพาทุกคนนะคะรับชมบรรยากาศนะคะว่าโรงแรมแอตแลนติกนะคะจอมเทียนนะคะพัทยาที่นี่นะคะสระน้ำที่พักเขาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับที่นี่นะคะทุกคนนี่แม่กวางเปลี่ยนชุดแล้วน้องเคอาลงน้ำไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันดีกว่า นี่เด็กๆเล่นน้ำกันเต็มเลยนะทุกคนนี่สไลเดอร์นี่นะคะสไลเดอร์ที่แม่กวางบอกนะทุกคนเห็นเปล่านี่นะแล้วก็จะมีด้านหลังสีแดงๆนู่นอีกนะคะเดี๋ยวแม่กวางจะพาเดินไปดูนะน้องเคอาลงไปเล่นน้ำแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันค่ะ ทุกคนน้องเคอาอยู่นี่ ว่ายมาเร็วว่ายมาว่ายมาเร็ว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  ว่ายได้เปล่านี่เคอาว่ายน้ำมาแล้ว
เอาแล้วก็ลง
ไปแล้วไปแล้วไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่าไปเล่นสไลเดอร์สีขาวกันค่ะ
รอน้องเชียร์ด้วย
ไม่รอแล้วน้องเคอาช้านะทุกคนดูน้องเคอาว่ายมาช้ามาก เร็ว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 แม่กวางเดินแม่กวางถึงก่อนแน่เลยเนี่ย ใช่เปล่า แม่กวางถึงก่อนแน่เลยเดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์สีขาวกันทุกคน
ไม่ใช่ น้องเชียร์ เชียร์ตามมาแล้ว speed โอ้ sorry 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 น้องแกะตอนนี้อยาก
แกเอาลงเลยแกเอาลงเลยพี่บอล แกเอาลงเลย แกไปแล้วนะ
แม่จะไปด้วยกันแม่จะเล็กกว่านี้
เล่นน้ำกันอยากขึ้นสไลเดอร์แล้วทุกคน พี่ม่อนนะทุกคนพี่ม่อนชอบแกล้งนะคะเนี่ยพี่ม่อนชอบแกล้งนะ เราจะจับพี่ม่อน วัน ทู three เดี๋ยวเล่นสไลเดอร์อีกรอบหนึ่งทุกคนดูนะสไลเดอร์ที่เนี่ยอันนี้สีขาวแรงนะเดี๋ยวแม่พาเล่นอีกรอบหนึ่ง
ปวดแขนเลย
เคเคอย่าเพิ่งลงนะ
โอ้โหดูเอา
โอ้ยมันเอาหน้าลงมาแล้ว
ดูยักษ์ลง ยักษ์มาเร็วว่ายมา ไอ้จ่ามาเร็วยักษ์จับจับ
จะเอาขาดิ
พี่มอนพี่เก๋ พี่เก๋เหรอมันวางฝ่ามือ
แล้วก็เจ็บมือเฮ้ย โอ้ย ทำไมเขาเขา
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสไลเดอร์สวนสนุกนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็จะมีอุโมงค์น้ำด้วยนะคะ นี่แล้วก็จะมีเห็ดนะคะเห็นไหมเห็ดเขาก็จะมีน้ำพุลงมานะคะ มีสไลเดอร์สามอันเลยนะคะ ตรงนี้นะน้องทีอาก็มาเล่นสไลเดอร์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะนี่
พี่อาจะลงมาแล้ว พี่เค พี่เคขึ้นผิดทางนะพี่เคไปขึ้นที่ถูกทางครับ อ๋อนอนนอนตรงนั้นสบายเหรอ สบายเหรอลูก อ่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปกันตรงเรือนะคะเคอาเร็ว go go พี่เคอย่าเกคนอื่นครับ นี่นะคะ เราสามารถเดินได้รอบเลยใช่ไหมครับน้องเคอา
เลย
เขาเป็นสระใหญ่แบบนี้เลยนะคะทุกคนเห็นไหม
ผมเดินได้
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้เคอาเดินไม่ถึงครับ ตรงนี้น้องเคอาเดินไม่ถึงขี่คอแม่ก่อน
แม่ผมจะไหว้ แม่ผมจะไหว้
ไม่เอาไม่ไหว้เดี๋ยวไปไหว้ตรงนู้น
ไม่ใช่ผมไหว้ได้
ทุกคนดูน้องเคอานะคะดื้อนะ อ่านี่ไหว้ไหว้อ่าโอเคเขาไหว้ได้แบบนี้ อ่าไป ไหว้ได้ก็ไปเลย go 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 นี่น้องเคอาไหว้แบบนี้นะคะทุกคนเห็นเปล่า go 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 นี่นะคะทุกคนโอ้โห เห็นไหมน้ำตกสวยมากเลยเรือเห็นเปล่า เดี๋ยวแม่กวางพาไปดูเรือนะทุกคนโนนี่ โอ้ยแต่น้ำตกของเขาคือสวยมากจริงๆนะคะทุกคนแล้วก็เย็นมากด้วยนะ นี่ ไปดูเรือไปดูเรือในเรือเขาบอกว่าใต้เรือนะคะเป็นเอ่ออะไรนะ ตู้ปลานะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตู้ปลาใต้เรือจริงหรือเปล่านะคะโหเรือสวยมากเลยทุกคนดู นี่เขามีน้ำลงมาด้วยนะคะเห็นไหมเห็นไหม เออ นี่นวดหลังไปทีนึงนวดหลังไปทีนึง <laughs> นี่นวดหลังไปทีนึงเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีปลาอยู่ใต้ตู้กระจกเนี้ยใต้เรือจริงหรือเปล่านะคะทุกคนมันเป็นตู้ปลาจริงเปล่า นี่มาถึงแล้ว เขาเป็นตู้กระจกจริงๆนะคะทุกคนอาจจะเป็นตู้ปลาจริงๆแต่เนื่องด้วยว่าคือมันขุ่นมากอ่ะมันขุ่นมากนะคะแล้วมองไม่เห็นเออ เดี๋ยวก่อนนะแม่กวางขอ ดูก่อน อ๋อข้างในมีปลาจริงๆนะคะทุกคนแต่ว่าเรามองจากด้านนอกเนี่ยคือเขา เหมือนพวกขี้ตะไคร่อะไรมันเกาะเยอะนะคะแล้วก็ทำให้กระจกเนี่ยเขาขุ่นเนาะแล้วมันก็เลยมองไม่เห็นแต่ด้านในเป็นตู้ปลาจริงๆนะคะมีปลาอยู่จริงเนาะ นี่ นี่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 ทุกคนเห็นปลาเปล่านี่เห็นไหมคะนี่ตัวขาวๆนะว่าอยู่เมื่อกี้เนาะอ่า สรุปว่าใต้ท้องเรือนะคะเป็นตู้กระจกนะส่วนบนเรือเขาไม่ได้ให้เราขึ้นนะคะนี่ บนเรือเขาไม่ได้ให้เราขึ้นนะ เย็นสบายเลย นี่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปืนใหญ่หรืออะไรไม่รู้นะ เขาเรียกว่าปืนใหญ่หรืออะไรทุกคน เห็นปะ เออ เล่นน้ำไปสิขาเล่นน้ำไปสิขา นี่ นวดหลังนวดหลัง <laughs> นวดหลังเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปดูเด็กๆเล่นน้ำกันต่อนะคะ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ แม่กวางนะ พาเที่ยวโรงแรมแอตแลนติสนะคะ จอมเทียนเนาะ นี่พัทยานะคะ ก็บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยงามแบบนี้เลยเนาะ นี่ คลิปหน้า อี พี หน้านะคะ แม่กวางนะ จะพากินพาเที่ยวที่ไหนนะคะ สถานที่ที่ไหนนะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแม่กวางนะคะ แล้วก็สามารถติดตามฝากนะคะ แม่กวางฝากติดตามช่องน้อง เค อาร์ ด้วยนะคะ ลูกชายเนาะ เค อาร์ ครับผมสตอรี่นะคะ แล้วก็ทาง Facebook นะคะ เค อาร์ ครับผมนะคะ ใน Facebook เนี่ยพิมพ์ได้เลยว่า เค อาร์ ครับผมนะคะ แม่กวางจะลงรูปนะคะ ที่เป็นรายละเอียดไว้ทางช่องน้อง เค อาร์ นะคะ ด้าน Facebook นะคะสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะคะ แม่กวางนะคะ ขอลาพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปดูน้อง เค อาร์ เล่นน้ำนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ